Hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ วันนี้เปิ้ลก็จะ มาแนะนำโรงเรียนก็คือภาพบรรยากาศของโรงเรียนวิชากรนะคะ พอดีวันนี้มาพาน้องปัญจะนะคะ มาฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสนะคะ ได้ถ่ายภาพนะคะ บรรยากาศในโรงเรียนแนะนำนะคะ โรงเรียนก็คือโรงเรียนวิชากรนะคะ โรงเรียนกทมนะคะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เรียนฟรีนะคะ ทุกคน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกทมนะคะ ก็มาดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคน
ประตูมานะคะนี่ก็จะเป็นป้อมยาม
โรงเรียนนี้มีความกว้างค่ะขวางมากค่ะทุกคนนี่โดม หน้าเสาธงสนาม กว้างนะคะ กว้างกว่าโรง มีอาคารเยอะนะ อาคารเป็นลักษณะตัวยู ใครนี่ กับพื้นที่ร่มรื่นสะอาดสะอ้านสวยงามนะ ใครที่อยากพาใครอยู่แถวเขตใกล้ๆพระรามเก้า เขตดินแดงนะคะ ก็ น่าพาลูกพาหลานมาเที่ยวมากๆเลยค่ะก็คือมาเรียนนะเนาะ เพราะว่าโรงเรียนถือว่า กว้างแล้วก็พื้นที่เยอะอยู่นะคะ ถ้าสำหรับในกทมเนาะ มีพื้นที่เยอะแล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นโรงเรียนติดอันดับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับ นี่นะคะ ใกล้กับสำนักงานเขตดินแดงนะ ใกล้กับสนามไทยญี่ปุ่นก็คือเป็นหน้าเป็นตา แล้วก็เวลามีอะไรก็ ถ้าสำหรับผู้ปกครองที่ต้องการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายอ่ะเปิ้ลแนะนำเลยนะ คือแบบว่าค่าเทอมไม่ได้เสียนะ ที่นี่เป็นของกทม เหมือนโรงเรียนวัดดอกไม้ที่ผ่านมาค่ะ ก็ไม่ได้เสียค่าเทอมไม่ได้เสียอะไรก็มีทุนสนับสนุน หลายๆด้านเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่มีบุตรหลานที่อยากส่งลูกเรียนในกทมเรียนฟรีนะคะ ก็แนะนำโรงเรียนวิชากรได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็พาน้องปัญจา มาฉีดวัคซีนนะคะนี่ ถนนตรงข้ามนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้ากทมด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวในกทมก็เม้นมาพูดมาคุยกันได้นะคะ เพื่อนจะพยายามหาข้อมูลให้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ